วัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Harley Davidson Street Bob ค่ะ คันนี้เป็นรถปี 2018 SPEC 5 HD นะคะเป็นรถผลิตอเมริกาค่ะนำเข้าจากอเมริกาเครื่องยนต์ 107 CUBIC นะคะ 1,745 CC ค่ะ เลขไมล์ค่ะ 12,390 ไมล์นะคะ สำหรับ Harley Davidson Street Bob คันนี้ค่ะ สเปคของตัวรถนะคะ เป็นรถปี 2018 นะคะลูกค้า SPEC 5 HD ค่ะ เป็นรถที่ผลิตอเมริกานะคะ Factory Kansas City ค่ะ อยู่ที่อเมริกานะคะ โมเดล FXBB นะคะ เครื่องยนต์ค่ะ เป็น Milwaukee 8 USA 107 Cubic ค่ะ 1,745 cc ค่ะ คันนี้stage 2โดยสมบูรณ์นะคะ ท่อเป็น TRASK นะคะ CAM เป็น CAM 475 ค่ะ กรอง Arlen Ness นะคะ จูนกล่อง Screamin Eagle นะคะ เบาะ Saddleman นะคะ คันนี้ล้อเปลี่ยนมาเรียบร้อยค่ะ ล้อเป็นของ HD ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะคะ แล้วก็บังโคลนหลังค่ะ พร้อมกับไฟท้ายนะคะเป็น Low S นะคะ ยางเป็นยางใหม่ค่ะ เป็นยาง Bridgestone Battlecruise ปี 2023 เลยนะคะ ใหม่กริบทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยค่ะ ถัดมานะคะตุ๊กตาเป็นของ Big L ค่ะ บวกกับแฮนด์ FLY สีแดงสูงรวมกัน 10 นิ้วนะคะ ปลอกแฮนด์เป็นของ Hard Rock ค่ะ มือเบรกคลัตช์นะคะ เป็นของ One Finger นะคะ ไฟเลี้ยวหน้า LED ค่ะ กระจกเป็น Arlen Ness นะคะ พักเท้าคนขับเป็นของ AUSTY นะคะ แล้วก็พักเท้าคนซ้อนนะคะ เป็น Club Style ค่ะ แคชบาร์นะคะ เป็นของ SAS Thunder ค่ะ การ์ด Oil Cooler เป็นของ HD นะคะ ดูยางค่ะลูกค้า ยางใหม่กริบเลยค่ะ หนวดนี่คือยังเต็มเลยนะคะ ชุดโม่งเป็นของ QUARTER นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED ของ HD นะคะ เป็นของรุ่น Street Bob นะคะ นี่ค่ะส่องสว่างในยามค่ำคืนค่ะ นี่ค่ะ มือเบรกคลัตช์ 1F นะคะ หรือว่า One Finger นั่นเองนะคะ จานค่ะลูกค้า ชุดจานเบรกหน้าหลังนะคะ เป็นของ Galfer USA นะคะ สายหัวเทียนนะคะ รถปี 18 ค่ะ เลขเกียร์ 2 ตัวหน้านะคะ 18 นะคะ คันนี้หล่อเลยค่ะ 5 HD รถผลิตอเมริกานำเข้าโดยศูนย์ฮาร์เลย์ไทยแลนด์นะคะ คันนี้เป็นรถศูนย์ AAS นะคะ นี่ค่ะ จานนะคะ Galfer USA ค่ะ สำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ค่ะลูกค้า ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินเจนได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับไลน์อยู่มุมบนด้านซ้ายมือค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ